Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have very interesting and very cute and very sad video. We are gonna watch this giant turtle in this video, and this is very interesting for me. He must be very old, right? Look at this head. It is looking like very big, a huge giant turtle. So the name of the video is Giant Turtle Cries Tears After Being Treated by Humans. And the name of the YouTube channel is Coastal Destroyer Pop YouTube channel. Thank you for this video, video, my friends. And let's start. I'm very curious about this video.
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวนะ ปลอดภัยนะครับเนาะปลอดภัยแล้วลูกปลอดภัยแล้วลูกเนาะร้องไห้อย่าเลยเนาะ
ร้องไห้จริง
โอ้ไม่ต้องร้องไห้นะครับในขณะนี้นะครับศูนย์รับแจ้งเหตุของหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในเขตชุมชนเทพศาสตร์ในเขตพื้นที่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีก็คือในจุดที่ทุกท่านได้เห็นในเวลานี้ซึ่งได้รับแจ้งว่าได้มีเต่าขนาดใหญ่นะครับได้หลุดเข้ามาภายในบ้านตอนนี้จึงขอให้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเข้าทำการตรวจสอบและให้การช่วยเหลือเต่าตัวนี้เอาละครับเดี๋ยวเราไปตรวจสอบเต่าตัวนี้กันนะครับว่าจะมีขนาดใหญ่แค่ไหนและเป็นเต่าอะไรที่ได้หลุดมาในอยู่ในพื้นที่ของชาวบ้านณจุดนี้แหละนะครับเอาละครับไปตรวจสอบกันนะครับ
Okay. I think this is where turtle lives.
ดีพี่ดีครับพี่สวัสดีครับ
Salty crab.
โอ้เต่าอะไรอะครับป้า
ไม่รู้เลยค่ะ
มันมันเป็นยังไงครับ
มันเป็นตัวใหญ่ๆเขาตัวใหญ่แล้วเขาก็เดินผ่านหน้าบ้านแล้วน้องหมาก็เห่าเขาใหญ่เลยเราก็มาดูแต่ว่าไม่ได้น่าใช่เต่าทะเลหรืออะไรอ่ะน่าจะออกมาจากป่า
ครับ ครับ คือเดินมาที่บ้านพี่เหรอครับ
บ้านพี่เขาอะค่ะพี่ผู้หญิงเนี่ย
อ๋อครับ
เนี่ยค่ะ
Is this turtle? Huh, okay. I, I was thinking that uh, it was a well, and I was thinking that it fell down to the well. No.
อืมตัว
Okay.
ตัวนี้เหรอครับพี่
ใช่
อืม
แล้วก็โดนเหมือนเขาโดนฟันหลังมาด้วยสงสารมากเลยไม่รู้ใครทำ
ครับ แล้วพี่อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลืออะไรครับพี่
อยากให้แบบ
คุณยายคุณยายบอกให้ทานให้
พาไปเขาไปอยู่ที่ปลอดภัย
ครับ
อืม
ให้เขาไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
ใช่เพราะเราเราก็ไม่รู้จะเลี้ยงเขายังไงเนาะอืม
ครับ นี่นะครับก็เป็นเต่ายังไม่ทราบชนิดนะฮะมีรอยถูกฟันที่กระดอง
Oh. Is he okay, by the way? Is he injured? Why is he crying? What happened? And I'm curious about if this turtle is uh, belongs to this family or he is a visitor. I have lots of questions because I can't understand.
ครับ
What happened there?
ก็คือในเบื้องต้นอยากให้เจ้าหน้าที่กับพวกเราช่วยเหลือเต่าตัวนี้นะพี่นะ
ใช่ค่ะ
ครับ
รบกวนหน่อยเพราะเราไม่มีความรู้เรื่องเลี้ยงเขาถ้าเราเลี้ยงเขาเขาอาจจะไม่รอด
ครับ ครับ
อยากจะให้มีแบบผู้ที่แบบหน่วยงานที่อยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเต่าเนี้ยค่ะ
ครับ เดี๋ยวพี่พี่ช่วยชี้เต่าหน่อยเพราะเดี๋ยวเราต้องใช้เป็นหลักฐานนะพี่เอกนิดนึง
อ่ะมาช่วยกันชี้ไหมล่ะ <laughs> ฉันจะชี้คนเดียวเหรอ
<laughs> ครับพี่
นี่จ้า
โอเค ครับอันนะฮะโอเค โอเคครับ
ค่ะ
Oh my god, they are giving a pause.
ก็เดี๋ยว เราจะช่วยเหลือกันนะพี่เนาะเดี๋ยวให้เจ้าที่เขาดูก่อนนะเป็นเต่าอะไรนะพี่นะ
ค่ะ
โอเคพี่พี่เอกลองอุ้มดู
ค่ะต้องดูเนาะว่าเขาเป็นเต่าอะไร
นะพี่เอกลองอุ้มดูหน่อยว่าเป็นเต่าอะไรยังไง
ว่ามันไม่ใช่ว่าพี่จะเอาไปปล่อยหนองตะคงตะเคียนมันไม่ใช่ไง
ครับ แป๊บนึงนะพี่ลองยกยกดูหน่อยพี่ ยก
Hello, little friend.
หูใหญ่อยู่นะครับ
ยายแรงเยอะมากค่ะเมื่อกี้เนี่ยดูค่ะ
พี่ไม่เอาไว้หรอครับ
Is he injured? I don't know.
กลัวเลี้ยงเขาได้ไม่ดีแล้วกลัวเขาจะเสีย
ครับ พี่เอกในเบื้องต้นเคยทราบไหมครับว่าเป็นเต่าอะไรฮะแป๊บนึงนะพี่อุ้นนะฮะหนักไหมครับพี่
ไม่รู้อ่ะ หนักอยู่เหมือนกัน
Are you okay? Are you okay?
แล้วมันจะอยู่ในน้ำได้ป่ะ
แต่เต่าที่มันอยู่ที่เคยอยู่ที่มูลที่มันเป็นเต่าหับมันไม่ใช่แบบนี้ไง
ครับเบื้องต้นเต่ามีร่างร่างกายสภาพถูกอะไรมาพี่
พี่ก็ไม่รู้เต่าอะไร น่าโดนเหมือนโดนฟัน
But uh, he is not hiding inside the shell. Normally, when you touch a, a turtle, they generally hide inside their shell. But uh, he's not hiding, he's relaxed. I think he trusts two people. I think the people is not uh, foreigners to this turtle. Okay, maybe he uh, used to live with humans before. He's not uh, he's not afraid from people.
ที่กระดองครับ
โดนฟันเนาะ
ใช่
นะปลอดภัยลูกน้องไม่ต้องกลัวเนาะ
ใช่ไม่ไม่ทำอะไรหรอก
เต่าร้องไห้ด้วย
อืมเหมือนโดนฟัน
ใช่เขากลัว
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวนะปลอดภัยนะครับเนาะปลอดภัยแล้วลูกปลอดภัยแล้วลูกเนาะร้องไห้อย่าเลย
ใช่
Wow.
เนาะ
ร้องไห้จริง
โอ้ไม่ต้องร้องไห้นะ
ดูดิ
อืมร้องไห้เลย
Wow.
ปลอดภัยแล้วลูกปลอดภัยแล้วลูกนะร้องไห้เลยดูเลยพี่เอก
อืมน้ำตาไหลอยู่
อืม
สงสารเลยจะร้องตาม
ไม่ต้องร้องไห้นะลูกปลอดภัยแล้วนะลูกนะเดี๋ยวมาช่วยนะเราไปอยู่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ
Okay.
นะครับร้องไห้เลย
ไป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 
ปาปาปาลูกปลอดภัยแล้วลูกปลอดภัยแล้วครับ
เออโชคดีแล้วโชคดีแล้ว
โอเคให้โชคให้ลาภพี่ๆเขาด้วยนะ <laughs> นี่คือในเบื้องต้นคือพี่เป็นผู้พบเจอนะครับ
พี่
อ่าครับ
พี่เขาเป็นผู้พบเจอที่บ้านเขา
คือคือเข้ามาในบ้านหลังนี้แล้วในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่กลุ่มหน่วยกู้ภัยกับผมเป็นนักข่าวเนี่ย
ใช่ ค่ะ
จะอาสาช่วยเพราะเรายังไม่รู้ว่า
And there is a dog also. I think he is jealous. He is jealous. I want your um, love, not only turtle. Pet me also, not only turtle. This dog is jealous. <laughs>
เต่าตัวนี้เป็นเต่า
ชนิดไหน
เป็นเต่าที่อยู่ในความคุ้มครองของกฎหมายหรือเปล่านะครับเราจึงต้องถ่ายรูปบันทึกไว้เป็นหลักฐานว่าพี่ได้ส่งมอบให้กับกู้ภัยเป็นเป็นคนดำเนินการต่อจากนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ
ครับพี่ขอดูตรงละรอยชนหน่อยนะครับพี่
And this is a, looking like a serious injury, my friends. I'm curious about what happened there. Is did people attack this turtle before? I don't know. But it is looking like an injury.
ถูกฟันนะครับ
ใช่
นี่นะครับก็เป็นพลเมืองดีนะพี่เนาะที่ประสงค์อยากจะให้ช่วยเหลือเต่าตัวนี้ให้มีชีวิตรอดในในอยู่ในธรรมชาติของเขาต่อไปนะครับ
พี่เขา
ครับ
Little dog.
พี่งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนำเต่าเลยนะไปส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับและเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราส่งที่ไหนแล้วเราจะโทรแจ้งให้รู้นะพี่นะครับครับพี่โอเคครับครับอันนึง เอาละครับตอนนี้เจ้าที่หน่วยกู้ภัยของเรานั้นก็จะทำการนำเต่าส่งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในโอกาสต่อไปนะครับ
Ooh. These nasty dogs.
โอเคลูก
Okay. So they are taking the turtle and they will
จากกรณีที่ผมนั้น
they will heal, right? They, they will take care with the turtle. I hope.
ได้ช่วยเหลือเจ้าเต่ายักษ์ตัวนี้ซึ่งผมเองนั้นก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเต่าตัวนี้เป็นเต่าสายพันธุ์ใดแต่มีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักกว่าสิบโลเลยทีเดียวนะครับซึ่งหลังจากการช่วยเหลือนั้นผมได้ประสานไปยังสายด่วนหนึ่งสามหกสองพิทักษ์ป่าเพื่อปรึกษากับทางเจ้าหน้าที่ว่าเราควรที่ให้การช่วยเหลือเต่าตัวนี้ยังไงนะครับในเบื้องต้นเราก็ได้รับแจ้งว่าให้นำเต่าตัวนี้ปล่อยคืนสู่แหล่งน้ำธรรมชาติซึ่งอยู่ในจุดพื้นที่ที่ปลอดภัยผมเลยตัดสินใจเดินทางนำเต่าตัวนี้มายังอ่างเก็บน้ำของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ในการดูแลของกองทัพเรือเรานี่เองเพื่อให้เต่าตัวนี้นั้นได้สามารถกลับไปดำรงชีวิตที่ปลอดภัยตามธรรมชาติดังเดิมนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปร่วมปล่อยเต่าตัวนี้กลับคืนสู่ธรรมชาติกันอยู่ในธรรมชาตินะนะครับไปปล่อยอ่ะลูกปลาไปอยู่ในธรรมชาติ
Okay.
นะไม่ต้องรีบหลกดีใจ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 
He's very energetic.
เจ็บอยู่เพิ่ง
Ooh.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลูก
กำลังจะปล่อยเจ็บ
อ่าอ่าเดี๋ยวค่อยปล่อยเดี๋ยวค่อยปล่อยมาคุยกันก่อน
It must be heavy. This turtle must be heavy.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกำลังจะพาไปลงน้ำใจเย็นๆ
อ่ะลูกปะ
Okay.
ค่อยๆเดินนะลูกนะ
Are you happy?
ต้อนมาต้อนมาลูกมาลงน้ำลูกนะไปลูกถึงบ้านแล้วลูกนะโอเคถึงบ้านแล้วนะลูกนะไม่ต้องกลัวแล้วนะร้องไห้เห็นไหมเนี่ยเห็นน้องร้องไห้ไหมร้องไห้เลยไม่ต้องร้องนะลูกนะหนูปลอดภัยแล้วนะลูกนะนะครับปลอดภัยแล้วลูกปลอดภัยแล้วนะไม่ต้องร้องไห้นะลูกนะ
Wow, look at those eyes.
นะป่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 ะ
Wow.
ป่ะป่ะลูกป่ะเอาเดินโอเคมากลับธรรมชาตินะลูกนะ
กายแล้วมือก็เย็น
โอเค ลูกโชคดีนะลูกนะโอเคกลับบ้านนะลูก
<laughs>
นะ
Ah, he's going.
ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะลูกนะพ่อมาส่งแล้วลูก นะ
Bye bye.
พ่อช่วยหนูไว้ได้เท่านี้นะลูกนะ
Bye bye.
เอาละครับตอนนี้เราก็ได้นำเต่าซึ่งน่าจะเป็น เต่าที่ได้ถูกมีผู้คนทำร้ายนะครับจนที่กระดองนั้นมีร่องรอยของการถูกฟันตอนนี้เราก็ได้นำมาปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติแล้วนะครับก็หมดหน้าที่ของเราแล้วนะครับก็ขอให้น้องได้รับความปลอดภัยหลังจากนี้นะครับซึ่งอยู่ที่นี่ก็อยู่ในเขตของทหารเรือเชื่อได้ว่าน่าจะมีความปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ
So this place is his new home.
โชคดีนะครับอย่าไปเจอคนใจร้ายอีกนะลูกนะ
Be happy in your new home, big turtle or little turtle, I don't know. I don't know how age he is, but it must be big because it is very big turtle. His age must be big. And I hope everything will be alright for him. I hope he can be happy in his new home, in his new place. Thank you, uh, Coastal Destroyers Pop, for this beautiful video. Giant turtle cries tears after being treated by humans. Very impressive, very beautiful video. I think they helped the turtle. The turtle was a stranger, a stranger guest in the home, right? Uh, I think he visited that home and they called these guys and they bought that, they, they took that turtle and give her, give him a new home. I think I understand something like that. <laughs> I think I understand it like that. Okay. Uh, thank you for your suggestions, my friends. Thank you for watching it with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.